สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับ POPofPatriot นะครับ ก็วันนี้นะฮะ เรามี MV เพลงใหม่มาให้ได้ดูกันอีกแล้วนะฮะ วันสุกคนต้องรอคอยกันอยู่แน่ๆ เพราะว่า Twice come back แล้วนะฮะ กับ I Can't Stop Me นะ ก็หลังจากคราวที่แล้ว More and More ใช่ไหมรู้สึกว่านานมากอะสักพักใหญ่ๆเลยอะจำไม่ได้ว่าคราวที่แล้วกลับมาเดือนไหนนะ นั่นแหละ แต่รู้สึกว่ามันนานมากอะกว่าที่ comeback ครั้งนี้จะมาถึงนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าฮะ ว่ารอบนี้เพลงจะเป็นยังไง MV จะสวยแค่ไหน แล้วก็ดาฮยอนของผมจะมามากน้อยแค่ไหนนะฮะ ไปดูกันเลยดีกว่ากับ I Can't Stop Me ครับ 3 2 1 มีความลอยกระทง มีความลอยกระทงจริง โอ้ยนายอนสวยมาก โอ้ ขอดูมีนาอีกรอบ มีนาสวยมาก โอ้ยมีนาสวยมากเลยอะช็อตนี้คือตายไปเลย damage แรงมากอะ ดูสายตา เฮ้ยฉากนี้สวยเนาะ สวยทุกคนเลยอะซานะก็สวย my god มันตาสองสีด้วยอะ ไม่เสียดายรอบนี้จองยอน ต้องพัก เอ้ยท่าเมื่อกี้คล้ายๆมอแอนมออยู่นิดนึงอยู่เหมือนกันนะ โอ้ยเสียดายจองยอนที่รอบนี้แบบไม่ได้โปรโมทด้วยกันนะ โอ้ยท่อนนี้ดีอ่ะ โอ้ยเพลงมีความ catchy นะอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยชอบท่าเมื่อกี้จัง โอ้ดายอน เฮ้ยชอบฉาก CG สวยจัง โอ้ยชอบเสียงจีโฮเมื่อกี้มากเลยอ่ะ โอ้ยเนื้อเสียงดีมากเมื่อกี้ ฉากเมื่อกี้มีความ คุ้นๆนะ โอ้ยแสงสวยมาก MV นี้แสงดีมาก โอ้ยเพลง อ๋อไดฮอนน่ารักจังเลย โอ้ ดูท่าเมื่อกี้อีกรอบ อือหืออือหือ โอ้ยชอบเสียงจีโฮมาก โอ้ my god โอ้ยไดฮอนสวยมาก โอ้ my god แล้วโมโมเมื่อกี้ผมแบบคลีโอพัตรามากอะ ทำไมมีน้าสวยขนาดนี้วะ ไบแอสเรเกอร์เหนือเมนก็มา โอ้ยฉากเยอะมากรอบนี้ โอ้ดูท่าโมโมดิ เพลงมีความย้อนยุคอีกแล้วอะ มีความแบบดิสโก้อะ เฮ้ย โอ้โมโม ว้าว เฮ้ยฉากสวยทุกอันเลยอะโอ้ สีสวยมาก MV เหมือนโดน attack แบบ damage รุนแรงตลอดเวลา โอ้ เฮ้ยรอบนี้ CG งดงามมากเลยอะ CG สวย สีสวย ทุกอย่างดีมากเลย MV จบไปแล้วนะฮะ I Can't Stop Me Twice ชอบ sound ด้วยอะเป็นอีกเพลงหนึ่งในช่วงนี้นะ ที่มี sound ความเป็นดิสโก้ผสมอยู่อะแต่มัน catchy มาก อันนี้คือ catchy มากติดหูสุดๆ แล้วท่าเต้น อู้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 ลงท่าเต้นตรงนั้นอะคือเป็นภาพจำแน่ๆอะแล้วทุกคนสวยมากทุกครั้งก็คือ member ทุกคนสวยอยู่แล้วใช่ไหม แต่รอบนี้ คือ damage รุนแรงทุกฉาก ตัดไปฉากไหนก็ตามก็จะรู้สึกเหมือนโดนแบบ ตลอดเวลา สวยมาก สวยสวยไปหมด สวยทุกอย่างทั้งตัว member ทั้งฉาก ทั้งชุด ทั้ง แล้วท่าเต้นชอบตอนที่จีโฮ drop ลงไปแบบ แล้วก็ฉีกขา
Okay.
แซบอะไรเบอร์นั้นวะ เพลงนี้ดีนะ อยากดู stage แล้วว่าอยากดูว่าพออยู่บน stage จะเป็นยังไงกับท่าเต้นที่เราได้เห็นใน MV ก็คือแบบโคตรแซ่บแต่ว่าเสียดายที่โปรโมทครั้งนี้จะไม่ได้เห็นจองยอน ไม่เป็นไรฮะ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงเพื่อการกลับมาที่ปังยิ่งขึ้นที่เข้มแข็งแข็งแกร่งยิ่งขึ้นนะ เหมือนมีนาใช่ไหมรอบนี้มีนาก็กลับมาอย่างเต็มตัว แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวจองยอนก็ไปพักรักษาตัว เพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือสุขภาพทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจเนาะก็เป็นยังไงบ้างทุกคนกับ Comeback ครั้งนี้นะฮะ เป็นอย่างที่คิดเอาไว้ไหมเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่า เป็น main ใครบ้างหรือว่าสั่งอัลบั้มไปหรือยังอะไรอย่างนี้ก็มาคุยกันในคอมเมนต์ได้นะฮะรอบนี้รู้สึกฉากภาพที่เป็นแบบว่าซีนที่มี member อยู่รวมกันอ่ะค่อนข้างเยอะอยู่นะ หรือว่าเราดูไม่ทันก็ไม่รู้ มันตัดไปเร็วมากก็เลยรู้สึกว่าซีนที่เป็นแบบซีนเดี่ยวของแต่ละ member อาจจะน้อยกว่าปกติหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน อาจจะต้องแบบไปวนดูอีกรอบหนึ่งเพื่อการวิเคราะห์ต่างๆนะฮะ ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ ขอบคุณที่ดูกันมาจนถึงจบคลิป ก็ถ้าเกิดมีอะไรใหม่ๆ ไว้เรามาเจอกันอีกนะฮะสำหรับวันนี้ไปกันแล้วครับ บ๊ายบาย